การประชุม GBC วันนี้ 10 กันยา 68 ไทยจะได้อะไรบ้าง เรามาเริ่มกันเลยนะครับ รายการนี้คือขอเผือกด้วยคนนะครับ ผมอ่านข่าวนี้แล้วจำเป็นจะต้องทำคลิปวิดีโอนี้มาบอกกล่าวเล่าสู่กับประชาชนและก็ FC ทั่วไปเลยนะครับ เรามาดูกันสิครับว่ามันจะได้ประโยชน์ได้ผลแค่ไหนนะครับ กับการประชุมกับประเทศกัมพูชาในวันนี้นะครับ <coughs> ซึ่งก่อนหน้านั้นเรามีการประชุมนะครับ รอกันถึงรู้สึกจะตี 3ตี 2มั้งครับ เข้าถึงมานะเราเสนอไป 5 ข้อนะครับทำไม่ได้มันสักข้อเดียวเลยนะครับรับปากไปอย่างนั้น แล้วเรามาดูข่าวนี้ครับ มีอีก 5 ข้อซ้ำของเก่าเหมือนกันดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่1นะครับถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดนนะครับ ข้อที่2นะครับเก็บกู้ทุ่นระเบิดตั้งคณะกรรมการข้อที่2นะครับ ข้อที่3ปราบสแกมเมอร์ ข้อที่4พื้นที่ชายแดนหนองจานนะครับ ให้ JBC หารือเรื่องความชัดเจนและ RBC หารือเรื่องแนวทางการจัดการนะครับ และข้อสุดท้ายนะการผ่อนปลนผ่านแดนบางจุด ท่านว่า 5 ข้อนี้จะเป็นไปตามข้อตกลงนี้ไหมครับ ผมฟันธงอีกทีนะครับ ข้อที่ 1 ถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดน เป็นไปไม่ได้ไม่ทำแน่นอนเขมรไม่ทำแน่นอนครับ ลองดูข้อสันนิษฐานข้อวิเคราะห์ของผมนะครับ ข้อที่2นะครับ เก็บกู้ทุ่นระเบิด ตั้งคณะกรรมการ เขาก็ไม่ทำอีกครับเหลือคอยดูต่อไปนะครับ ข้อที่3นะครับปราบสแกมเมอร์ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยครับ มันเป็นพื้นที่ที่อยู่ในประเทศของเขา เราไม่มีทางรู้เลยครับว่าเขาจะปราบหรือไม่ปราบ ขนาดจีนเข้ามา control ยังแปะหน้ารูปจมูกนะครับ ผักชีโรยหน้าครั้งหนึ่งแล้วก็หายไป ขนาดจีนเข้ามากำลาบเข้ามากำชับ เป็นพี่ใหญ่เป็นพี่เลี้ยง หรืออาจจะเป็นพ่อของเขมรเลยนะครับ เขายังทำให้ไม่ได้เลยนะครับ สรุปว่าข้อ 3 ไม่มีทางครับปราบไม่ได้ไม่ทำอะไรอยู่แล้วครับ ข้อที่4นะครับ พื้นที่ชายแดนหนองจานก็ไม่ทำอีกและทำไม่ได้อีกครับนะครับ4ข้อแรกนี้เขาไม่ทำเขารับปากไปอย่างนั้น ประชุมไปอย่างนั้น แต่ก็ไม่ทำแน่นอนนะครับ ของเก่าก่อนหน้านั้นนะครับ GBC ก่อนหน้านั้นก็ไม่ทำครับ คราวนี้ก็ไม่ทำครับ4ข้อนี้ไม่ทำแน่นอนครับ นโยบายเขมรปิ้นป้อนสกปรกนะครับ ไม่มีสัจจะโกหกหลอกลวงนะครับประชุมไปอย่างนั้นครับเพื่อให้รู้ว่าประทานโทษนะภาษาผู้ชายกูก็มาประชุมแต่กูไม่ทำ4ข้อนี้ครับทำใจได้เลยครับ เขาไม่ทำหรอกครับเขาจะทำข้อนี้ข้อเดียวครับคือข้อที่5ครับ ผ่อนปลนผ่านด่านบางจุดข้อนี้สำเร็จแน่นอนครับเพราะมันเป็นประโยชน์กับกัมพูชามันเป็นประโยชน์กับเขมรครับเพราะเขาจะอดตายอยู่แล้วฮะ จะอดตายอยู่แล้วนะครับทุกช่องลงตรงกันหมดนะครับว่าการที่เราปิดด่านแล้วด่านสำคัญสำคัญเนี่ยทำให้เขาอดตายนะบ่อนการพนันของเขานะครับอดตายเพราะลูกค้าใหญ่ของเราก็คือคนไทยและต่างชาติที่ ผ่านจากด่านของไทยเข้าไปสู่ด่านปอยเป็ดหรือด่าน ศูนย์การพนันของเขาทั้งหมดนะครับ ตรงนี้นะครับเพราะนั้นผมฟันธงอีกทีนะครับว่านะครับข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4เดี๋ยวดูตามรายการนี้นะครับ ไม่สมประสงค์และเขาไม่ทำครับเขาไม่ให้ความร่วมมือเขาไม่ทำสักอย่าง เขาก็จะตอบกับเราว่ามึงจะทำไมนะครับเขาไม่ทำครับเขาจะทำข้อเดียวครับที่เป็นประโยชน์ครับคือผ่อนปลนผ่านด่านบางจุด แล้วเรามาดูกันครับว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมพูดไหมแต่ผมก็หวังว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ สวัสดีครับ